สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พบกับแพนนะคะและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะแล้ววันนี้นะคะแพรพาคุณผู้ชมทุกท่านมาที่โครงการคอนโดมิเนียมย่านสาทรตากสินนั่นเองค่ะและโครงการนี้นะคะก็คือโครงการ aspire สาทรตากสินซึ่งโครงการนี้ค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าเหมาะอย่างยิ่งสำหรับหลายๆท่านที่เบื่อหน่ายรถติดค่ะเพราะว่าโครงการนี้ใกล้กับ บี ที เอส วุฒากาศเพียงแค่ สี่ร้อย เมตรเท่านั้นเองและนอกจากนี้แล้วนะคะยังใกล้กับห้างสรรพสินค้าอย่างเดอะมอลล์ท่าพระและตลาดพลูรวมไปถึงถ้าคุณจะเดินทางด้วยรถยนต์นะคะก็ใกล้กับถนนวงเวียนใหญ่นั่นเองค่ะและนอกจากนี้แล้วนะคะในจุดเด่นของโครงการ aspire สาทรตากสินค่ะเราก็ยังมีนะคะในเรื่องของฟิตเนสสระว่ายน้ำและก็ระบบรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยระบบการเข้าออกแบบคีย์การ์ดนั่นเองค่ะเอาละค่ะพูดแบบนี้แล้วนะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านนะคะอยากไปดูห้องกันแล้วนะคะถ้าอย่างนั้นอย่ารอช้าค่ะไปดูห้องกันเลย ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ห้องของเราแล้วนะคะซึ่งห้องนี้นะคะอยู่ที่อาคาร B ชั้น เจ็ด ห้อง หกสิบเก้าทับสามหนึ่งหก ค่ะซึ่งภายในห้องนะคะจะมีขนาดอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดสองสี่ ตารางเมตรค่ะและตอนนี้นะคะเราไปชมกันด้านในดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างไปชมกันเลย และในส่วนของภายในห้องนะคะด้านซ้ายค่ะจะเป็นโต๊ะและเก้าอี้นะคะให้สำหรับทุกท่านใช้เป็นโต๊ะทำงานหรือว่าโต๊ะกินข้าวก็ได้ค่ะและในส่วนของบริเวณนี้นะคะเป็นบริเวณพื้นที่ว่างทุกท่านสามารถที่จะออกแบบหรือว่าตกแต่งนะคะได้ตามไลฟ์สไตล์ของคุณเลยค่ะ และนอกจากนี้แล้วนะคะเราก็ยังมีในส่วนของชั้นวางทีวีอยู่ทางด้านนี้ ถัดมาค่ะเราก็มีนะคะในส่วนของบริเวณห้องนอนซึ่งห้องนอนก็จะประกอบไปด้วยตู้เสื้อผ้าและก็โต๊ะเครื่องแป้งค่ะแต่จุดเด่นของห้องนี้นะคะนอกจากที่จะนะคะมีเฟอร์นิเจอร์แบบนี้แล้วเรายังมีกับหน้าต่างขนาดใหญ่นี่เลยค่ะเพื่อที่จะให้คุณรับลมเย็นๆนะคะพร้อมกับรับชมวิวสวยๆแบบนี้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราไปดูกันที่ส่วนของห้องครัวและห้องน้ำกันค่ะ และในส่วนของห้องครัวนะคะ เราก็มี built-in ห้องครัวให้แบบนี้เลยค่ะ ประกอบไปด้วยนะคะ ซิงค์สำหรับล้างจาน และก็ตู้เก็บของแบบนี้นั่นเองค่ะ และนอกจากนี้แล้วนะคะ ภายในห้องครัวยังติดกับระเบียง ซึ่งระเบียงค่ะ ก็จะมีทั้งพื้นที่ซักล้าง และพื้นที่ทำความสะอาดเสื้อผ้าให้กับคุณอีกด้วยค่ะ และมาในส่วนของห้องน้ำนะคะ ซึ่งห้องน้ำค่ะก็จะประกอบไปด้วยสุขภัณฑ์แบบครบครันนะคะ พร้อมแยกส่วนเปียกและส่วนแห้งอย่างชัดเจนค่ะ และจุดเด่นของห้องน้ำห้องนี้นะคะ นั่นก็คือกระจกบานใหญ่นั่นเองค่ะ
การเดินทางไปยังคอนโด aspire สาทร-ตากสิน เริ่มต้นที่ฝั่งตรงข้ามเดอะมอลล์ท่าพระ ขับตรงไปประมาณ สามร้อย เมตร แล้วเลี้ยวซ้าย จากนั้นขับต่อไปบนถนนราชพฤกษ์อีก หนึ่งจุดหก กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้าย จุดหมายจะอยู่ด้านหน้าค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมห้องสวยถูกใจไหมล่ะคะ แล้ววันนี้นะคะทุกท่านสามารถติดตามเราผ่าน สอง ช่องทางได้เลย ไม่ว่าจะเป็นกับ Facebook J Asset Management และก็ YouTube Channel กับเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ และนอกจากนี้แล้วนะคะ คุณจะได้พบกับทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้า ให้คุณได้เลือกอีกมากมาย และเรายังมีบริการให้คำปรึกษาในเรื่องของการยื่นกู้สินเชื่อ ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ และใน อี พี นี้นะคะ หมดเวลาลงแล้ว วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ